ความทุกข์ที่แท้จริง นะครับสำหรับมุมมองของผมเนาะ ตั้งแต่เกิดจน อายุ จะสี่สิบเนี่ย ผมสังเกตดูมันมีอยู่สองอย่างนะครับ ความทุกข์เนี่ย อันแรกเลย ความทุกข์ทางกาย คือ คือแม้เราจะไม่ได้สร้างหรือว่า อะไรเราก็ต้องเจอนะครับ ผมเรียกว่าว่าเป็นความทุกข์ที่แท้จริงเนาะความทุกข์ทางกายเนี่ย อีกอันนึงความทุกข์ทางใจ ความทุกข์ทางใจนี้คือ คือเราเป็นคนสร้างขึ้นนะครับ <laughs> ทำไมผมถึงว่าอย่างนั้น ก็ สังเกตจากตัวเองนี่แหละครับ ทุกคนก็คงรู้แหละ แต่คงไม่มีใครไม่ค่อยมานั่งคิด ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านก็ บอกไว้หมดแล้วแหละ แต่ เราก็มาเข้าใจในมุมมองของเราเนาะ ความทุกข์มันมี ช่องทางนะครับ สาเหตุมันก็มาจาก การได้เห็นเนาะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอะครับ มันเข้ามาทางตา อ่า อันดับแรกตากับหูเนี่ย เพราะทุกวันนี้เราก็ดูนู่นดูนี่ ฟังอันนั่นฟังอันนี้ ทั้งข่าวดีข่าวไม่ดี มันก็จะเข้ามาทาง ตาหูนะครับ ทางจมูกก็ ไอ้พวกกลิ่นที่ไม่ดี อะไรพวกนี้นะครับ กลิ่นตุตุของใครของคนอื่นบ้างของเราบ้าง ตาหูจมูกเนาะ ลิ้น ลิ้นก็กับการรับรสใช่ไหม อ่า ไม่อร่อยไม่ถูกปาก อ่า อันนั้นเป็น ตาหูจมูกลิ้น กาย กายก็ทางกายเนาะ ร้อนหนาวเย็น อ่า อ่า เจ็บปวดอะไรพวกเนี้ย นะครับ แล้วก็ทางใจเรา ก็เป็นการ ที่เราคิดนะครับ มันจะแยกออกไป สี่อันแรกเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกาย ห้าอันเนี่ย มันจะเป็นความทุกข์ทางกายนะครับ มันเป็น ช่องทางที่ความทุกข์มันเข้ามาเนาะ แล้วทางใจเนี่ย มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ พวกโรคต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางใจเนี่ย ทำให้คนเราเป็นทุกข์มากกว่าโรคทางกาย สมมุติ <laughs> ผมคิดเล่นๆเนาะ คือถ้าคนเรา แบบโดนล้างสมองแบบ ความจำว่างเปล่า อ่า แล้วนั่งแล้วเราก็จะ เห็นนะครับว่าความทุกข์ทางกายมันเกิดขึ้น อันดับแรกเลยเราก็จะหิวเนาะ นั่นแหละความทุกข์ทางกายเกิดขึ้นมาหิว หิวเราก็กินใช่ไหมหิวน้ำหิวข้าวเราก็กินน้ำกินข้าวพอกินเสร็จ กินเสร็จมันก็จะมีการขับถ่ายเนาะ มีขี้มีเยี่ยวออกไป อ่ะกินคนเราก็มีกินมีขี้แล้วก็มีนอนเนาะ นั่นแหละมันก็จะง่วงนอน นั่นผมว่ามันเป็นความจำเป็นของคนจริงๆนะ กินกินน้ำกินข้าว แล้วก็จะมีกินแล้วก็ ก็จะขับถ่ายออก ทางเหงื่อทางอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็จะมีนอนนั่นนะครับ คนเราก็มีแค่เนี้ย มันก็อยู่ได้แล้ว ไม่ต้องไปคิดว่าอ๋อ พรุ่งนี้จะอะไรทำไมอันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นอันนั้นไม่เป็นอย่างนี้พวกนั้นเป็นความทุกข์ทางใจนะครับถ้าตัดความทุกข์ทางใจออก ความทุกข์ทางกายของคนเราก็มีอยู่ แค่นั้นแหละ อืมไม่ได้ไปเอาเรื่องคนอื่นเข้ามาใส่ตัวไม่เอา เรื่อง ของคนอื่นเข้ามาคิดอะไรเงี้ยครับไม่ต้องคิดเรื่องของตัวเอง อันนี้อันนี้พูดกลมๆเนาะ มันก็ <laughs> ประมาณนั้นนะครับที่ผมที่ผม คิดว่าผมตกผลึกตกตะกอนนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดเองเท่าไหร่หรอกผมก็อาศัยดูจากหลายๆอย่าง ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ อย่างตอนนี้ก็ นะครับ ความทุกข์กายที่เกิดขึ้นก็มีเยอะนะครับ เดินไม่ได้นี่ก็ ก็เป็นความทุกข์กาย ที่มันใหญ่ แต่ถ้าเราไม่คิดล่ะเดินไม่ได้แล้วยังไง เราเราก็อยู่ได้นี่หว่า <laughs> เป็นอัมพาตก็ไม่ใช่ว่าจะเดินไม่ได้แล้วจบนะครับ เดินไม่ได้มันไม่รู้สึกนะครับอัมพาตเนี่ยมันมันแปลกกับโรคอย่างอื่นนะผมว่า เนี่ยใต้สะดือเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดนะครับ อ่าอันนี้ความทุกข์กายอันแรก ต่อมาก็คือ เราจะบังคับ อะไรไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาหลักก็คือเรื่อง อ่าขับถ่ายเนาะ เรื่องขี้เรื่องเยี่ยวนั่นแหละครับ อ่า อันนี้ก็เป็นความทุกข์กายอีก พอขี้เยี่ยวไม่สะดวกมันก็จะนานหลายวันนะครับ อืม อย่างเยี่ยวไม่สะดวกเนี่ย ถ้าไม่ใส่สายอย่างเงี้ย ฉี่มันก็จะค้างในกระเพาะปัสสาวะ แล้วฉี่นะครับ ฉี่นะครับเนี่ย มันก็จะมีตะกอนนะครับ พอเป็นตะกอนสะสมมากๆไป มันก็จะเป็นนิ่วนะครับ อ่า เกิดเป็นความทุกข์อันใหม่ขึ้นมา แล้วเรื่องขี้นะครับ <laughs> เรื่องอุจจาระเนาะ อ่ะ ก็หลายๆวันถ่ายทีอ่ะ มันไม่ได้ผลดีแน่นอนนะครับ บางทีนะครับ ผมไม่ถ่ายเป็นแบบ สี่ห้า วันอ่ะ แต่เรากินข้าวสามมื้อทุกวันอ่ะ คุณว่ามันจะไปอยู่ไหน ไอ้รอดวันแรกๆก้อนมันแข็งแบบ โอ้โห บางทีมีเลือดมีมูกแบบ บางทีแข็งๆ ถ้าเรากินอะไรอาหารที่มันกากใยอ่ะ มันก็จะ บางทีมันก็เหมือนก้อนหินนะ มันก็จะไปบาดตามอะไรได้นะครับ ถ้ามันหมักหมมอยู่นานๆเนาะ แล้วก็อาจจะก่อมะเร็งได้ด้วย เป็นริดสีดวงอะไรพวกนี้นะครับ โอ้โห คือมัน มัน มันส่งผลกระทบต่อเนื่องกันนะครับ ความทุกข์ทางกายนะ แล้วทุกวันนี้นะครับ เส้น เส้นตึงแบบ เส้นตึงระดับสิบนะครับ <laughs> อย่างที่คลิปก่อนหน้าที่ผมเคยเล่าเนาะ คือมันตึงมากๆ ตึงยี่สิบสี่ชั่วโมง คือนอนก็ตึง นั่งก็ตึงนะครับ ทุกวันนี้ผมก็นั่งบีบนั่งนวดอยู่ คือ คือไปให้หมอนวดก็ ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เราก็เลยต้องช่วยตัวเอง ช่วยบีบช่วยนวดช่วยคลายมันเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ แป๊บเดียวมันก็ตึงคืน แป๊บเดียวมันก็ตึงคืน การที่ขาตึงนะครับ เวลาที่เราจะย้ายตัวเองไปลงที่นอน ย้ายตัวเองไปนั่งชักโครก ไปนั่งเก้าอี้ แล้วก็เพื่ออาบน้ำอะไรพวกนี้ มันก็ทำให้ อ่า <laughs> เวลาขาตึงมันก็อาจจะดึงเราลงรถตกลงไปอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นผลสืบเนื่องหมดนะครับ ก็จะเป็นพวกมีแผลนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งมาเจอนี่แหละครับ เป็นมีแผลที่มันอินดี้ ผมคิดว่าหมอคงไม่รู้จัก ตอนนี้ก็เป็นนะครับ อยู่ตรงขาหนีบเนี่ย มันเป็นอยู่ดีๆมันก็เป็นก้อนๆ ก้อนเหมือนไตขึ้นมานะครับ ลามจากตรง <laughs> ข้างไข่เนี้ยลงไปตรง อ่า นู่นนะ เล่ายากนะครับ อันนี้ก็เป็นความทุกข์ทางกายเนาะ ผมก็พยายามไม่ให้มันทุกข์ทางใจนะครับ นะครับ ก็เล่าเล่าสู่กันฟังไม่ได้เรียบเรียงนะครับ